ทองคำปรับตัวลงมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดอลลาร์แข็งกดดันตลาด กล่าวสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนและสมาชิก Uhas ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วินปรีชากับรายการวางแผนเทรดทองนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระสำคัญนะครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆนั้นกดไลค์กดแชร์ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน Uhas ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นเช้าวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมเวลาที่เราถ่ายรายการนั้นครับเป็นเวลา สิบโมงนะครับ สิบโมงสามสิบห้า นาทีก่อนอื่นเลยเรามาดู recap จากเมื่อวานกันสักหน่อยนะครับเมื่อวานนะครับราคาทองคำเนี่ยทำจุดสูงสุดไว้ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้า นะครับผมแล้วก็จุดต่ำสุดเนี่ยไว้ที่ สี่พันหกร้อย นะครับก็ระยะวิ่งประมาณหนึ่งร้อยเหรียญนะครับผมทวนๆเนาะราคานั้นเขามีการทุบลงมาค่อนข้างแรงอยู่นิดนึงนะครับผมปรับตัวลดลงมาถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผมสาเหตุหลักนะครับก็มาจากนะครับหลังดอลลาร์นะครับแข็งค่าขึ้นแล้วก็แรงตลาดเนี่ยลดความต้องการต่อการลดดอกเบี้ยของเฟดในเดือนหน้านะครับโดยนักลงทุนกำลังรอชุดข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐนะครับที่จะถูกประกาศจำนวนมากในสัปดาห์นี้นะครับหลังรัฐบาลกลับมาเปิดทำงานทำให้ข้อมูลที่เลื่อนสะสมเนี่ยเตรียมทยอยออกนั่นเองครับผมนักวิเคราะห์ระบุนะครับว่าตลาดทองคำเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวเป็นแบบสลับขึ้นลงเพราะว่านักลงทุนครับรอข้อมูลชุดใหญ่ทั้งตัวเลขการจ้างงานเดือนกันยายนนะครับรายงานประชุมเฟดรวมถึงถ้อยแถลงจากเจ้าหน้าที่เฟดหลายรายเลยนะครับซึ่งจะชี้ทิศทางความเป็นไปได้ของการลดดอกเบี้ยรอบใหม่ในเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับผมแต่ว่าต่างจากผู้ว่าการเฟดคนหนึ่งนะครับก็คือคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นั่นเองนะครับเขาบอกว่าเขาอ่ะส่งสัญญาณสนับสนุนการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้นะครับโดยชี้ว่าตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยเริ่มอ่อนแอลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับแล้วก็ความต้องการแรงงานส่วนเกินเนี่ยกำลังลดความร้อนแรงลงซึ่งทั้งหมดนะครับสะท้อนว่าเศรษฐกิจเนี่ยกำลังเข้าสู่ภาวะชะลอตัวตามที่เฟดต้องการนั่นเองครับวอลเลอร์ระบุนะครับว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อป้องกันเศรษฐกิจจากความเสี่ยงด้านการว่างงานที่อาจจะพุ่งขึ้นเร็วเกินไปครับโดยย้ำว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยการเปิดรับสมัครงานและค่าแรงที่ชะลอชัดเจนเนี่ยเป็นหลักฐานว่าตลาดแรงงานกำลังเย็นลงในวงกว้างนะครับต่างจากช่วงก่อนหน้านี้นะที่ความต้องการแรงงานสูงเกินจริงนะครับอย่างไรก็ตามนะเขาย้ำว่าเฟดเนี่ยต้องเข้มงวดแล้วก็ระมัดระวังด้วยเพราะว่ายังมีปัจจัยเสี่ยงด้านเงินเฟ้อบางส่วนโดยเฉพาะแรงกดดันจากค่าเช่าและค่าบริการนั่นเองครับแต่ว่าเขามองว่าด้วยทิศทางปัจจุบันเนี่ยเฟดควรเดินหน้าปรับลดดอกเบี้ยเพื่อรักษาเสถียรภาพนะครับการจ้างงานก่อนที่เศรษฐกิจเนี่ยจะชะลอแรงเกินไปนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทั้งสองฝั่งเลยนะครับนักลงทุนส่วนใหญ่มองว่าทางเฟดเนี่ยไม่น่าจะลดแล้วละดอกเบี้ยในปลายปีนี้เนาะแต่ว่าทางคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์เนี่ยออกมาชี้ครับว่าเฟดน่าจะได้ลดดอกเบี้ยอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมปีนี้ก็ต้องมาจับตาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จะมีผลยังไงต่อทองคำกันบ้างนะครับสำหรับข่าวในตลาดนะครับอย่าง Forex Factory นะครับข่าวกล่องแดงเนี่ยก็ไม่มีนะครับผมก็สามารถเทรดกันได้อย่างสบายๆกันสักนิดละกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปลุ้นวันพฤหัสวันศุกร์นั่นเองครับเอาละครับแผนเทรดสำหรับวันนี้ครับทำอย่างไรกันได้บ้างนะครับเรามาดูกันนิดหนึ่งเนาะนะครับวันนี้ราคาเปิดที่ สี่พัน สี่สิบห้า นะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็ยังมีการปรับตัวขึ้นได้ไม่มากนะครับมีการค่อยๆ ปรับตัวลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับจนตอนนี้เขามาอยู่ที่แนวรับเดิมนะครับของเมื่อวานเนาะที่ สี่พันยี่สิบ นะครับตอนนี้ครับแล้วก็พยายามจะปรับตัวขึ้นอยู่นะครับมีแรงซื้อเริ่มเข้ามา คราวนี้นะครับถ้าสมมติว่าในระหว่างวันนี้นะครับมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับมีการปรับตัวขึ้นไปถึงโซนข้างบนเราเนาะโซนแนวต้านตรงประมาณ สี่พันเจ็ดสิบ ถึง สี่พันแปดสิบ หรือ แปดสิบสอง นะประมาณนี้เนาะนะครับเพื่อนๆก็พิจารณาเข้า sell ได้นะครับโดยตั้ง เอส แอล ไว้ หนึ่งพัน จุดนะครับปลายไส้พวกนี้นะฮะแล้วก็ส่วน ที พี เนี่ยก็ตาม step ครับ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน จุดนะครับแต่ว่าก็เลื่อน Trailing Stop ตามไปด้วยนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเขาปรับตัวขึ้นได้ไม่มากนะครับแล้วก็มีการทิ้งดิ่งลงมาเลยนะครับเราจะมีแนวรับให้บริเวณ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับตรงนี้นะครับซึ่งก็เคยเป็นแนวรับเก่ามาก่อนนะครับอาจจะมีการเด้งกลับขึ้นไปให้ได้บ้างนะครับสักพันสองพันจุดนะครับเพื่อนๆตั้ง เอส แอล ไว้ หนึ่งพัน จุดนะฮะแล้วก็ Trailing Stop การหน้าทุนไว้เรื่อยๆด้วยนะครับและนี่ก็คือแผนเทรดทองประจำวันนี้นะครับย้ำเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับผมบริหารความเสี่ยงกันให้ดี ที พี เอส แอล ต้องชัดเจนนะครับผมและถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดมีคำถามหรือว่าอยากร่วมพูดคุยกับเราเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเราจะมาตอบทุกๆคอมเมนต์เลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมและทีมงาน Uhas ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเวลาเดิม สวัสดีครับ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด